เรื่องของการที่จะบอกว่าเป็นโรคประจำถิ่นนะก็เป็นเรื่องแผนงานเฉยๆถ้ามันไปได้สถานการณ์มันดีขึ้นมันก็สามารถจะเดินไปสู่จุดนั้นได้
Vision ของใครผู้นำนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมด หลักของผู้นำผิดวางยุทธศาสตร์ทางการเมืองผิด จนสุดท้ายเป็นตัวแปรมาเข้าสู่โรคประจำถิ่น สิ่งเหล่านี้เรียกว่ายุทธศาสตร์ของชาติ นะครับอยู่ที่ผู้นำจะใช้ไม่ใช้นะครับเป็นดุลพินิจหรือจะออกทะเลต่อไป สุดท้ายนะครับปลายทางที่จะเสียใจที่สุด คือคนในครอบครัวนะครับติดโควิด -19 เป็นโรคใดโรคหนึ่งที่เกิดขึ้น คนรอบข้างตายมากขึ้นมากขึ้น นะครับยิ่งใกล้เลือกตั้งเมื่อไหร่ปฏิกิริยาทางการเมืองเชิง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 นะครับตกลงจะเอายังไง โควิด -19 ทำไมมันหนักขึ้น นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะกระทรวงสาธารณสุขนะฮะก็จะเสนอ ที่จะ ปรับ ให้เป็นโรคประจำถิ่นนะครับลดเรื่องค่าดูแลนะฮะโดยใช้วาทกรรมเจ็บจ่ายจบ นะครับจะทำให้แก้ไขปัญหาได้หรือไม่เดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์ผมจะมาอธิบายเชิงวิเคราะห์และสังเคราะห์ให้ทราบ
ก็เรื่องการปรับมาตรการปรับสีพื้นที่ แล้วมีมาตรการในเรื่องของการที่จะทำยังไงในเรื่องของการ ให้เกิดการท่องเที่ยวนะที่ปลอดภัย นะในการที่จะเปิดประเทศในขณะนี้เราก็เปิดอยู่แล้ว แล้วก็มีการปรับปรุงมาตรการอยู่หลายมาตรการด้วยกันนะเดี๋ยวฟังทางโฆษกสบคเขาชี้แจงมาแล้วกันมีรายละเอียดปลีกย่อยอยู่ของควร สิ่งสำคัญที่สุดก็ที่เป็นห่วงตอนนี้คือสถานการณ์ในช่วงสงกรานต์ นะก็มีมาตรการหลายอย่างด้วยกันนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือทุกพื้นที่ที่มีการจัดงานเนี่ยก็ต้องระวังตัวเอง ต้องรับผิดชอบ นะปฏิบัติตามมาตรการถ้าตรงไหนไม่ปฏิบัติตามมาตรการก็ต้องถูกปิด นะในการจัด งานในวันสงกรานต์ก็ต้องระมัดระวังเป็นประเพณีไทยแต่โบราณนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ฟังมาตรการของสบคด้วยปฏิบัติให้ตามนั้น เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดที่มากขึ้นวันนี้สถานการณ์ต่างประเทศก็มีมากกว่าเราเยอะ มาตรการในการดูแลรักษาเราก็ทำได้ดีกว่าเขา เตียงเติมยาต่างๆแล้วก็เพียงพออยู่ในขณะนี้ นั่นที่สำคัญประการหนึ่งก็คือการฉีดวัคซีนเข็ม บูสเตอร์เข็ม3นะก็วันนี้ก็มีวัคซีนที่เพียงพออยู่3 ล้านเตรียมไว้3 ล้านกว่าโดส นะแต่ก็คนมาฉีดก็ยังไม่ค่อยอยากจะมากัน แล้วก็ต้องรณรงค์ให้ฉีดให้มากขึ้นวันนี้ก็ได้สั่งการให้จัด มี อะไร การลงไปฉีดในพื้นที่ นะโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีการจัดงานเนี่ยต้องฉีดวัคซีน ให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ระวังผู้ที่มีโรคประจำตัว ใช่ไหมตอนนี้ปัญหาอีกอันหนึ่งผู้ที่เป็นโรคไต ที่ต้องฟอกไต อันนี้พอมีอาการโควิดก็ฟอกไปฟอกไม่ได้ตามเวลาตามกำหนดมันก็มีความเสี่ยงสูงนะ รัฐบาลก็จะแก้ไขทุกมิตินั่นแหละนะเดี๋ยวฟังทางโฆษกชี้แจงไปแล้วกันมันมีหลายอย่างที่ ต้องปรับปรุงต่างๆในเรื่องของการที่จะบอกว่าเป็นโรคประจำถิ่นนะก็เป็นเรื่องแผนงานเฉยๆถ้ามันไปได้สถานการณ์มันดีขึ้นมันก็สามารถจะเดินไปสู่จุดนั้นได้ใช่ไหมยังไม่ใช่หมายความว่า จะทำแล้วนะ แล้วก็มีขั้นตอน 3-4 ขั้นตอนของเขาถ้าไม่ผ่านมาตรฐานตรงนี้มันก็จะเป็นไม่ได้ก็นั่นเอง ก็ต้องใช้วิธีการมาตรการเดิมๆที่เราทำอยู่แล้วเนี่ยให้มันเข้มงวด มีอะไรไหม
อย่างเรื่องของการจัดคอนเสิร์ตหรือว่าการ
ก็ขออนุญาตไปสิเขาจัดในที่แจ้งจำนวนคนเท่าไหร่นะเขามีอยู่แล้วนี่ นะเพราะในการที่จะไปจัดอยู่ในสถานที่ปิดมิดชิดซึ่งเขายังไม่ให้เปิดอยู่นี่ เขาก็บอกให้ จัดได้ตั้งแต่ที่เป็นเหมือนร้าน อาหาร ก็ไม่กลัวกันหรือไงล่ะไม่กลัวโควิดกันหรือไงสถานที่แบบนี้เข้าไปอ่ะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าไปห้ามแสดงดนตรีก็แสดงดนตรีที่มันไม่ใช่ในที่ปิด พื้นที่ที่มีความเสี่ยงวันนี้ก็เข้าไปตรวจเจออยู่หลายพื้นที่ด้วยกันก็ได้สั่งกำชับไปแล้วว่า ถ้าไม่ปฏิบัติตามมาตรการก็ต้องสั่งปิดโดยทันทีต้องมีความผิดรับผิดชอบตามกฎหมาย มันทำให้คนเดือดร้อนเพราะฉะนั้นก็เตือนก็แล้วกันว่าคนเราเนี่ยถ้าหากว่าไม่อยากจะเป็น แล้วไม่อยากให้เป็นไม่อยากให้คนในครอบครัวติดเชื้ออะไรต่างก็ต้องระวังตัวเองในการใช้ชีวิต และยังคงต้องระวังอยู่ หน้ากากยังคงต้องใส่อยู่ นะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปพาดหัวข่าวว่าจะเลิกถอดหน้ากากจะเลิกโน่นเลิกนี่มันยังไม่เลิกเลย เพราะมติสบคยังไม่ได้ออกมาตรงนี้ก็พูดไปล่วงหน้ากันเอง มันเป็นประเด็นไงใช่ไหม มีอะไรไหม ไม่มีนะ
ท่านคะเมื่อวานได้รับประทานและทำความเข้าใจกับพรรคร่วม
นึกแล้วต้องถามคำถามนี้ผมไม่เห็นมีอะไรนี่ ก็เป็นการพบปะพูดคุยกันธรรมดาแล้วก็ไม่ได้ไปพูดการเมืองกันไม่พูดว่า เขามีข้อเสนออะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องโครงการที่จะดูแลช่วยเหลือประชาชนในฐานะพรรคร่วมพรรครัฐบาลก็นั่งฟังอยู่ก็รับฟังมาก็หลายเรื่องก็ ไปอยู่ในแนวทางที่รัฐบาลกำลังทำอยู่ก็เล่าให้เขาฟัง ตรงนี้ทำแล้วนะตรงนั้น มันติดตรงนี้อยู่นะตรงนี้อยู่นะแต่ก็มีข้อแนะนำมันเป็นประโยชน์นะ แต่นะพรรคร่วมมาให้เกียรติซึ่งกันและกันก็แค่นั้นเองไม่ใช่ประเด็นอะไรทั้งสิ้นนะ
มีสัญญาใจอะไรกันในอนาคตไหมคะ
ไม่ต้องมีสัญญาหรอกนะก็มากินข้าวก็คือกินข้าว แล้วมานี่ก็คือเรามาเจอกันแบบสุภาพบุรุษอ่ะเข้าใจไหม ถ้าเป็นนักการเมืองก็ต้องเป็น นักการเมืองที่ เพราะทุกคนก็คาดหวังให้มีการปฏิรูปทางการเมืองเพราะการปฏิรูปทางการเมืองก็ต้องปฏิรูปที่ตัวเราก่อน ใช่ไหมระบบก็คือระบบก็ไม่ว่ากันตรงโน้นแต่ตัวสสทุกคนก็ต้องมุ่งหวังเพื่อทำงานเพื่อประชาชน แต่การทำงานเพื่อประชาชนเมื่อเข้ามาอยู่ในระบบแล้วมาเป็นรัฐมนตรีหรือเป็นอะไรก็แต่มันติดมันเจอปัญหามันเจอกฎหมายเยอะแยะ นะบางทีอาจจะไม่ทราบ นะกฎหมายเรื่องงบประมาณกฎหมายเรื่องการใช้จ่ายกฎหมายเรื่องการตรวจสอบการทุจริตกฎหมายเรื่อง นี้เรื่องโน้นซึ่งแต่ละกระทรวงแต่ละหน่วยงานมันก็มีอยู่ซึ่งรัฐบาลก็ปรับแก้กฎหมายนี้ให้มันสอดคล้องให้ทำได้ ผมก็ไม่อยากให้ทุกคนมีปัญหาด้านกฎหมายนั่นแหละเข้าใจไหม นะบางทีก็ ไม่เข้าใจทำไมไม่ทำอันนี้ทำไมไม่ทำอันโน้น ผมอธิบายไปก็เข้าใจกันไม่มีอะไรนะ
ความพยายามของกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่รับผิดชอบโดยภูมิใจไทยนะครับหมอก็บอกว่าไม่มีเงินเพียงพอแล้วนะครับก็อยากจะปรับให้ประเทศไทย นะครับเป็นโรคประจำถิ่นเหมือนประเทศบางประเทศไม่ใช่ประเทศอื่นบางประเทศ นะครับเนื่องจากคนป่วยเพิ่มมากขึ้น ยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทำนิวไฮคนตายเพิ่มกระฉูด นะครับจะไปล็อกดาวน์จะไปเคอร์ฟิวก็ไม่มีเงินจะให้ นะครับแล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือว่า ยิ่งเปิดโควิดยิ่งพุ่ง นะครับสายพันธุ์ใหม่ๆก็มาเรื่อยๆจากสายพันธุ์ปกติเป็นสายพันธุ์เดลต้าจากเดลต้าเป็นโอมิครอนจากโอมิครอนเป็น BA22 นะอย่างที่ผมเรียนไว้มันมาแน่ๆตอนนี้ก็ปรากฏว่าโดยส่วนใหญ่คนติดในช่วงเวลานี้ก็กลายเป็นคนติดสายพันธุ์โอมิครอน นะครับสายพันธุ์โอมิครอน ก็เป็นสายพันธุ์ที่มาจากฝั่งแอฟริกานะครับซึ่งมีสายพันธุ์ที่ระบาดไปทั่วโลก นะครับประมาณ10กว่าสายพันธุ์ในช่วงระหว่างที่ผ่านมานะครับไอสายพันธุ์ใหม่เนี่ยติดง่ายตายไว ใครไม่ฉีดวัคซีนก็ติดก็ส่วนมากก็ไม่รอดลงปอดก็ ปอดหายไปครึ่งหนึ่ง ร่างกายไม่ปกตินะครับคนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วต้องครบ3เข็มนะครับหมอยงบอก3เข็มดีที่สุดแล้วนะเคยเอาหมอยงมาทำการสปีชนะมาพูดเป็นวิทยากรสอนนักศึกษายุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงเนี่ยหมอยงบอก3เข็มพอละเอาอยู่นะครับได้รับรางวัลนะก็ฉีดไข้ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือถ้าเป็น กำหนดให้เป็นโรคเฉพาะถิ่น นะครับแล้วก็กำหนดเรื่องของการรักษาประเด็นคืออะไรจะเกิดขึ้น ผมเรียนย้ำหุ้นส่วนก่อนนะ ต้นเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ ผมพูดถ้าจำได้ผมพูดอยู่เสมอเลยอย่า ทำ แล้ววันนี้มันฟลุก ผมบอกอย่าเปิดประเทศเด็ดขาดวันที่1พฤศจิกายนพุทธศักราช2564ที่ผ่านมา ผมถามหลายครั้ง ทำคลิปหลายหน ว่าใคร ไปให้คำแนะนำพลเอกประยุทธ์แบบนี้ ไปเปิดประเทศ จะเกิดการติดใหญ่โดยเริ่มต้นจากภูเก็ตเซนบล็อกจำได้ไหมแล้วขยายไปพื้นที่ต่างๆตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจาบจนถึงปัจจุบันยอดโควิด -19 พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประเทศที่ทำอังกฤษสหรัฐอเมริกาฝั่งสหภาพยุโรปคนตายเป็นล้านคน ติดหลายล้านคนหลายสิบล้านคน ไทย 20,000 กว่าถือว่าต่ำนะสำหรับเทียบกับประเทศอื่นๆตั้งแต่ตัวการเดินตัวแปรต้นที่ผิด go so big ไปกันใหญ่จะฉีด2เข็ม3เข็มก็เอาไม่อยู่ แต่โอเคผมเข้าใจ จะไปล็อกดาวน์จะไปเคอร์ฟิวอีกมันก็เอาไม่ได้จริงๆมันต้องควรจะแก้ปัจจัยภายนอกเคลียร์ปัจจัยภายนอกให้เสร็จแล้วค่อยๆสกรีนเข้ามานะครับ เดี๋ยวตรวจหยุดเอาเดี๋ยวให้เข้าเดี๋ยวไม่ให้เข้าไว้ง่ายอ้างตรวจนั่นตรวจนี่ นี่คือปัญหาหลัก คือเรื่องอะไรในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงคือขาดความแม่นยำในยุทธศาสตร์ ฝ่ายค้าน นะไม่คิดประโยชน์ของประเทศชาติ ต้องการจะเป็นรัฐบาล ก็อ้างการโจมตีรัฐบาลอย่างต่อเนื่องไม่มีกินไม่มีอยู่ ตอนนี้รัฐบาลเปิดฟรีเข้าก็เข้ามานะฮะที่อยู่ก็อยู่ไปความจริงมันคืออะไรตอนนี้ คนติดก็ติดไป คนตายก็ตายไป ช่วยอะไรไม่ได้ เพราะมันเดินลึกมาจนถอยไม่ไหวแล้วจะเยียวยาก็ไม่ไหว เพราะอะไรไม่มีเงินจะเยียวยากู้มาแล้วกู้อีกกู้แล้วกู้อีก ตอนนี้ปัญหาตามมาคือ ไม่เยียวยาแต่คุณต้องรักษา เพราะรัฐธรรมนูญกำหนดว่าจะต้องรักษา นะครับก็พยายามจะปรับเกมแก้เกม นะฮะบอกว่าเอาก็ให้ไปป้องกันปัญหาเพราะไม่งั้นค่าใช้จ่ายมันจะเกิดขึ้น อ่ะก็ให้เป็นโรคประจำถิ่นแล้วกัน นั่นหมายความว่าจะปฏิเสธการรักษา นะครับคือรักษาไม่ฟรีอ่ะใครไป30 บาทก็ไปใครไป ประกันสังคมก็ไปใครประกันชีวิตก็ไป แต่จะมาอยู่เอกชนทั้งหมดไม่ได้แล้ว ซึ่งผมเรียนว่ามันผิดเนี่ย พอตัวแปรต้นมันผิดอ่ะ มันก็เกิดตัวแปรตามมาผมเคยอธิบายเหมือนโควิดมันมาจากปัจจัยภายนอกเราไม่ได้เป็นผู้สร้างนะเราต้องเคลียร์ปัจจัยภายนอกให้จบแต่รัฐบาลไม่เคลียร์ผมก็เลยไม่อยากพูดอีก วันนี้คงเห็นนะ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะการเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองผิดพลาด นะครับส่งผลทำให้อะไร ส่งผลทำให้โควิดมันเพิ่มสูงขึ้นนะ และผมเรียนย้ำว่าปัญหาเรื่องของโควิดเนี่ย มันเกิดจากฝั่งสหภาพยุโรปเนี่ย สภาวะเศรษฐกิจตกต่ำโดย พิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีทองมาค้ำประกันนะ ก็เลยต้องเปิดสงครามอย่างใดอย่างหนึ่ง สุดท้ายเปิดทั้งสองสงครามเลยล่าสุดก็ไปล่อที่ยูเครน แล้วก็ผลิตวัคซีนขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ใช่เฉพาะวัคซีนนะครับในการป้องกัน ผลิต ยา เอามาขายจากฝั่งสหรัฐอเมริกาฝั่งยุโรปหมด กันเกมกันไปไม่ให้เข้าประเทศกันกันไปกันอังกฤษกันสหรัฐอเมริกากันอังกฤษอังกฤษกันสหรัฐอเมริกา และสุดท้ายวัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่สลับกันไปมาหรือวัคซีนฉีดไข้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ปัญหาหลักๆคืออะไร ขาดความแม่นยำ ขาดความแม่นยำในยุทธศาสตร์ แก้ไขปัญหาตามสถานการณ์ หวังว่ารายได้ของประเทศปัญหาคือรายได้ของประเทศ นะครับพอมีปัญหารายได้ของประเทศ ก็บอกว่าโอเคต้องเปิดมาเพราะรายได้หลักของประเทศคือการท่องเที่ยวไม่งั้นเราไม่มีเงินเปิดมาก็ go so big ก็ติดไปเรื่อยๆคนเจ็บก็เจ็บไปคนป่วยก็ป่วยไปคนตายก็ตายไป ไม่รู้ว่าใครอำมหิต นะผมเรียนไว้แล้วว่ามันจะเกิดสิ่งเหล่านี้แล้วตอนนี้มันจะ new high ไปเรื่อยๆ ทำไมทราบไหมฮะ มันจะเกิดการกลายพันธุ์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 ยิ่งกลายพันธุ์เท่าไหร่ต้องฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฝรั่งมันฉลาด ตอนแรกบอกว่าฉีดวัคซีนเข็มเดียว จอห์นสันแอนด์จอห์นสันหายเข็ม700แต่ปรากฏว่า ถึงที่สุด มันไม่เอามาขาย เพราะอะไร ฉีดเข็มเดียว ก็ได้กำไรแค่ครึ่งเดียว คือ350แต่ ถ้าคุณฉีด2เข็มเขากำไร700ถ้ากำไรครึ่งหนึ่งนะ คุณต้องซื้อ 1,400 เฉลี่ยเข็ม700นะครับ ถ้าฉีด3เข็ม7 3 21 2,100ต่อคน 7,000 ล้านคน นึกกันแล้วกันฮะ21 ล้านโดส ล้านล้านโดส เป็นอย่างต่ำ นะครับ ซึ่งมันจะทำให้มีมูลค่ามหาศาลถ้ามีการฉีดวัคซีนและมีการขาย วัคซีนที่เข้ามาแจกคืออะไรฮะวัคซีนนี่หมดอายุไปแล้ว ไอ้โรคประจำถิ่นตอนนี้ มันเกิดจากอะไรประตูแปรต้นมันปิดไปเปิดให้คนเข้ามาผมบอกแล้วไงยา เป็นนี้เป็นไงจนพูดตอนนั้นก็จนคอแห้ง คอแหบคอแห้งแล้วมายา ก็ทำ ออกทะเลไปมหาสมุทรตอนนี้ก็ ชี้หายกันหมดแล้ว ตายเป็นเบือตายเป็นรายวัน บางวันตายเป็นร้อย นะครับคนแก่คนเฒ่าคนไม่ฉีดวัคซีน ติดคือตายอ่ะรอดยาก นะโรงพยาบาลถามที่ไหนก็ไม่ไหวก็ต้องใช้วิธีการวาทกรรม เจอจ่ายจบเจ็บจ่ายจบ เจอจ่ายจบก็ใช้วิธีการวาทกรรมแบบนี้คือไม่มีที่นอนแล้วอ่ะ จะทำยังไงนี่บ่นให้ฟังแล้วจะทำยังไงอ่ะ ผมยังยืนยันเหมือนเดิมนะ ถ้าจะยุติปัญหาทั้งหมดในช่วงระหว่างนี้ เราต้องยึดหลัก ที่องค์การอนามัยโลกเนี่ย ยึดหลักของประเทศไทยเป็นสำคัญ ทำยังไง นะครับ 1. ยุติ การท่องเที่ยวคนที่เดินทางเข้ามายกเว้นกรณีพิเศษและมีการตรวจ โควิด -19 แล้วเสร็จและต้องเข้ามาทำการกักโรคเป็นสำคัญก่อน นี่คือประการที่ 1 เพราะคนไทยก็จะมีรายได้คุณจะเข้ามาเที่ยวใช่ไหมก็ต้องมากักโรคนะกี่วัน7วัน14วันแล้วแต่ ในสถานที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็เปิดให้ท่องเที่ยวขึ้น set zero กันอีกรอบนึง นั่นคือสิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำ ส่วนที่ไปผลักให้มันเป็นโรคประจำถิ่นผลักโรคประจำถิ่นเมื่อไหร่ก็เตรียมถูกฟ้อง ขัดต่อรัฐธรรมนูญ นะครับพอขัดต่อรัฐธรรมนูญเพราะรัฐธรรมนูญเนี่ยพุทธศักราช2560มันเขียนให้เป็นโรคระบาดอ่ะ รัฐบาลจะต้องรับผิดชอบอ่ะ โดยจะต้องรักษาประชาชนปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ อันนี้คือความจริง ก็เรามาแก้บาดีมาแก้เกี้ยวดีพลเอกประยุทธ์เบรกไว้นะไม่เบรกดี โดนฟ้อง ปลาหมอตายน้ำตื้นเลย นะครับแล้วทำไงต่อไปอ่ะ นะฮะ จะมาล็อกดาวน์ก็ไม่ไหวจะเคอร์ฟิวไม่ไหวแล้ว ก็ต้องสร้างรายได้ผมว่าวิธีการสร้างรายได้คือปัจจัยสำคัญคือที่เอานักท่องเที่ยวเข้ามาก็หวังจะสร้างรายได้ ผมต้องเรียนไงพวกเรานี่มีแต่จ่ายจ่ายจ่ายไม่กู้ยืมนะไปก็ไม่กู้ยืมมา จ่ายออกไปเรื่อยๆจ่ายไปเรื่อยๆการสร้างรายได้หนึ่ง หวยออนไลน์ ยึกยึกยื้อยื้อยื้อยึกยึกอย่างนั้นน่ะจะทำอะไรก็ไม่ทำ ประชุมตั้งกรรมการบอกอีก2 เดือนมันก็ไม่มีอะไรกองสลากทำเสร็จแล้วบอกโอ๊ยต้องมารอทำประชามติมาเตออะไรอีกอะ มีแต่คนเดือดร้อนที่เสียผลประโยชน์ไอ้พวกที่ไม่ได้ขายหวยแผ่นก็แบ่งจัดสรรผลประโยชน์ให้มันลงตัว ลอตโต้ออนไลน์อะไรก็ว่าไป ก็มีรายได้เพิ่มขึ้นนั่นคือประการที่หนึ่งจะเอาหวยบนดินมาเป็นบนฟ้าจะเอาบนดินมาเป็น ใต้ดินมาเป็นอะไรแล้วแต่ให้มันมีรายได้เข้ามากับประเทศนั่นคือสิ่งแรกที่ผมเรียนไปแล้วช้ามาก 2คาสิโนออนไลน์ทำไปเลย ปรากฏว่าตอนนี้ผ่านสภาแล้วผ่านกรรมาธิการแล้วจะมาทำประชามติอีก ไม่ต้องมาติมาแตะแล้วก็ดำเนินการไปเลยให้ผ่าน กว่าจะตั้งเสร็จมันใช้เวลานาน กว่าจะเป็นเหมือน สัมปทานโทรคมนาคมอ่ะ มันใช้เวลานาน เพราะมันเป็นเรื่องของวัตถุในการก่อสร้างแต่มันจะโตไวคือเรื่องของออนไลน์ บางคนโอ้ยทำไปเลยคนจะเป็นอย่างนั้นเองโอ้โห วิธีการล็อกอินรัฐบาลก็สร้างข้อกำหนดให้กสทช.ก็ได้เป็นคนควบคุมคือคนที่จะไปล็อกอินระบบได้ต้องอายุแค่นี้แค่นี้ก็ยึดจากทะเบียนราษฎร์จบ ไม่มีอะไรเลย คุณต้องล็อกอินแบบประชาชนนะคุณเข้าไปเล่นได้ มีสติสัมปชัญญะพอ ถามว่าทุกวันนี้มีบ่อนไหมมี นะฮะทุกวันนี้มีหวยไหมมีหวยใต้ดินมีไหมมี มีมากไหมมาก นะฮะก็แบ่งผลประโยชน์เอาอย่างนี้ตำรวจจะไม่พอก็แบ่งผลประโยชน์ไปให้ตำรวจแบ่งผลประโยชน์ไปให้ทหารก้อนหนึ่ง เป็นกองทุนช่วยเหลือ ตำรวจทหารข้าราชการพลเรือนที่เคยได้รับทางตรงและทางอ้อมก็แบ่งผลประโยชน์ก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคณะกรรมการควบคุม ก็ไม่เห็นยากอะไรเลย เอ้า การเคลื่อนไหวองค์คาพยพที่จะเกิดทำให้เกิดการธุรกิจเกิดการลงทุน ขนาดใหญ่ทำไง ผมก็บอกไงตั้งเมืองเทคโนโลยีหรือทำเมืองหลวง แห่งใหม่ ซึ่งตอนนี้ก็ทำถนนไฮเวย์ไปแล้วทำรถไฟความเร็วสูงไปแล้ว ก็ทำแห่งใหม่เอาพื้นที่ป่าเสื่อมโทรม มาทำเป็นเมืองหลวงแห่งใหม่มาทำเป็นเมืองเทคโนโลยีแห่งใหม่ ก็ไปคิด เอาเรื่องเขตเศรษฐกิจภาคตะวันออก มาฟื้นฟูซึ่งพลเอกเปรมติณสูลานนท์ทำไว้ก่อนหน้านี้มาทำเพื่อหวังจะฟื้นฟูภาคตะวันออกมันดึงไม่ลุกเขาเรียกว่าชักไม่ลุก เพราะ มันก็การลงทุนเหมือนกันผมเข้าใจ แต่ สิ่งที่มันจะทำให้เกิดเขาเรียกว่าช็อคเซอร์ไพรส์ มันไม่เกิด คือเวลาขายของเอ้ยอันนี้ของใหม่แต่มันยืมของเก่ามันของใหม่นะ ของเก่าเหล้าเก่าในขวดใหม่เขาก็สนใจ มันก็เหล้าเก่าในขวดใหม่ก็เพียงแต่ย้ายจุดให้มันชัดเจน นะครับ ปัจจุบันอินโดนีเซียเอาหลักคิดที่ผมพูดเอาไปทำเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะไม่รู้วิธีจะกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยวิธีไหน ทำไมไม่ทำอ่ะ ทำไมไม่ทำอ่ะ สิ่งเหล่านี้ประชาชนได้ประโยชน์รัฐบาลได้ประโยชน์รายได้จะเกิดขึ้นมหาศาล การลงทุนการก่อสร้างจะเกิดขึ้นอย่างมโหระทึกมโหฬาร บอกจะย้ายเมืองหลวงโอ้ยผู้หลักผู้ใหญ่ สมัยโบราณสร้างไว้ก็ผมก็เห็นสมัยกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีกรุงรัตนโกสินทร์ ก็ย้ายมาเรื่อยๆปัญหาของมันคือกรุงเทพกับน้ำก็ท่วมกันทุกวันแล้วฝนตกน้ำก็ท่วมเพราะอะไร มันอยู่ริมแม่น้ำและอีกอย่างคือ ขั้วโลกเหนือเนี่ยมันละลาย พื้นในกรุงเทพมหานครมันก็ชุ่มน้ำจะมีกี่ร้อยอุโมงค์ผันออกไปมันก็ไม่ทันเพราะว่าน้ำทะเลเนี่ยนะฮะมันสูงกว่าพื้นดินแล้วอ่ะ ก็รู้อยู่นี่คือปัญหา ทำไมไม่ทำกรุงเทพเหมือนกรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองโบราณเนี่ย แต่โอเคไม่อยากทำเพราะว่าอย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่า พระมหากษัตริย์ตั้งมาในอดีตก็สร้างเมืองเทคโนโลยีใหม่ดิ นะฮะก็วางแปลนเมืองเทคโนโลยีย้ายอะไร ย้ายทำเนียบรัฐบาลไปดิ กรุงเทพก็เป็นจังหวัดหนึ่งอ่ะเป็นเขตปกครองพิเศษเหมือนพัทยาไป มันจะเกิดการเคลื่อนตัวครั้งใหญ่การลงทุนครั้งใหญ่ โดยเราไม่ต้องอาศัยต่างชาติเลยฮะ จากการท่องเที่ยวอาศัยต่างชาติเรื่องการลงทุนแต่ไม่อาศัยเรื่องการท่องเที่ยวถามว่าแล้วรัฐจะได้ประโยชน์เอาเงินมาจากไหนเอาเงินสัมปทานไง สัมปทานที่ดินเนี่ยคุณก็มีที่ตอนที่ผ่านมาคุณสภาพัฒน์ก็ให้ออกแบบไปแล้วอ่ะ พลเอกประยุทธ์ออกแบบไปแล้วก็แค่ประกาศใช้อ่ะ แค่ประกาศใช้ในขี้แตกเยี่ยวแตกนะ ที่ดินมูลค่าเพิ่มขึ้นมาทันทีเพราะมันต้องไปสร้างสนามบิน เครื่องอุปโภคบริโภค แพลนที่มีอยู่เดิมซึ่งปัจจุบันเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของพลเอกประยุทธ์เป็นคนออกแบบตอนสมัยเป็น เลขาธิการสภาพัฒน์ก็บอกให้เขาทำนี่เอามาสิ แค่นี้ประเทศก็โตแล้ว เขาเรียกว่ามีโฮปหรือมีความหวังประเทศมีความหวังไปสู่แดนศิวิไลสู่การเปลี่ยนแปลงการลงทุนก็เกิดขึ้น เงิน ที่ไปกู้ยืมมา 1.5 ล้านล้านก็สามารถได้คืน แล้วเสร็จภายในระยะเวลาสั้นๆด้วย จากคาสิโนหวยออนไลน์จากการย้ายเมืองหลวงหรือ เมืองเทคโนโลยีใหม่ เห็นไหม มันอยู่ที่อะไรทราบไหมฮะ vision ของใครผู้นำนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมด หลักของผู้นำผิดวางยุทธศาสตร์ทางการเมืองผิด จนสุดท้ายเป็นตัวแปรมาเข้าสู่โรคประจำถิ่น สิ่งเหล่านี้เรียกว่ายุทธศาสตร์ของชาติ นะครับอยู่ที่ผู้นำจะใช้ไม่ใช้นะครับเป็นดุลพินิจหรือจะออกทะเลต่อไป สุดท้ายนะครับปลายทางที่จะเสียใจที่สุด คือคนในครอบครัวนะครับติดโควิด -19 เป็นโรคใดโรคหนึ่งที่เกิดขึ้น คนรอบข้างตายมากขึ้นมากขึ้น นะครับยิ่งใกล้เลือกตั้งเมื่อไหร่ปฏิกิริยาทางการเมืองเชิงการต่อต้านก็จะพุ่งสูงขึ้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเรียนด้วยความปรารถนาดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ